น้องเนย ลูกสาว กวางกมลชนก รีวิวชีวิตหลังฝึกงานสาววิศวะกับรถคันเท่สวยน่ารักจริงๆ น้องเนยลูกสาวกวางกมลชนกเรียนวิศวะจุฬาล่าสุด ฝึกงานจบพร้อมโชว์ไลฟ์สไตล์สุดเท่กับรถหรูสวยเก่งครบสูตร ใครที่ติดตามครอบครัวของนักแสดงระดับตำนานอย่างกวางกมลชนก และสามีสุดอบอุ่นน็อต นุติเขมโยธิน คงจะคุ้นตากับภาพครอบครัวสุดน่ารักสี่คนพ่อแม่ลูกที่มักจะเผยโมเมนต์อบอุ่นให้เห็นกันอยู่เสมอ ในภาพครอบครัวที่แฟนๆรักและคุ้นเคยนั้น มักจะเห็นลูกชายคนโตน้องเน็ตที่มีความสุขุมเรียบร้อยถอดแบบคุณพ่อมาแป๊กขณะที่ลูกสาวคนเล็กอย่างน้องเนยกำลังเป็นที่จับตาด้วยลุคหวานหวานฉายแววคนบันเทิงแบบคุณแม่ แต่ที่ทำให้หลายคนต้องทึ่งคือความสามารถด้านวิชาการของเธอที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆปัจจุบันน้องเนยกำลังศึกษาอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาคอินเตอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้น้องเนยได้อัดคลิปตอบคำถามผ่าน TikTok กับการเรียนคณะนี้ โดยเนยอธิบายว่าสาขานี้เรียนหนักและท้าทายมาก เพราะเนื้อหาครอบคลุมทั้งเครื่องกลไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์วิชาหลักที่ต้องเจาะลึกคือเครื่องกลและเน้นทำโปรเจกต์เยอะมากซึ่งน้องเนยบอกว่าเธอสนุกกับการทำโปรเจกต์แม้ว่าจะยากแต่ก็ท้าทายและได้เรียนรู้อย่างลึกซึ้ง และล่าสุดน้องเนยได้ฝึกงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมปล่อยคลิปน่ารักน่ารักโชว์ไลฟ์สไตล์ในหนึ่งวันว่าเธอทำอะไรบ้าง เป็นการพักสมองเบาๆหลังผ่านช่วงเรียนหนักมาอย่างต่อเนื่อง แต่ช็อตที่สะดุดตาหลายคนสุดๆ คือภาพของน้องเนยคู่กับรถหรูคันเท่ที่ดูลงตัวสุดๆ กับลูกสาววิศวะฉลาดเก่งและมีสไตล์บอกเลยว่าเธอสวยเก่งมีเสน่ห์รอบด้านสมเป็นทายาทคนเก่งของวงการบันเทิงจริงๆ